สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรครับพี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือบักม่วงหาวมะนาวโฮนั่นเองนะครับ จาก ไร่สวนแตนนะครับคลอง 12 ลำลูกกานะครับมื้อนี้สิไทยให้พี่น้องเบิ่ง ดกดกครับพี่น้องครับสำหรับมะม่วงหาวมะนาวโฮนะครับ เป็น พืชสมุนไพรคือกันเนาะพี่น้อง สรรพคุณหลายหลายพี่น้องเลยส่วน วิตามินซีสูงนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงามๆครับผม นี่มะม่วงหาวโอ้ มะนาวโห <laughs> โอ้ยงามครับ สีไหม
เป็นงากอง
โอ้ยพี่น้องเลย ห่วยห่วยฟ้าห้องแล้วบัดนี้ ป๊าด งามตาดีครับพี่น้องครับ พูดอะ เบิ่งเรื่อยๆนี่พี่น้องครับ มา เก็บไปเฮ็ดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ดกคักดกแด่พี่น้องเลย พูดอะ มื้อนี้บ้านแหบ่ได้ครับน้ำไหล หากินแผนสูงครับบัดนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห สรรพคุณเหลือเฟือนะครับ พี่น้องครับสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ยังกินนี่ อุ้ยดกครับ งากองเลย พูดอะ คัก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  มันซ่อนนะพี่น้องเนาะ ป๊าด
มันมีจะสวนแล้วนะของนากำลังเห็นได้อยู่3-4 หมื่นน่าจะได้ไปหดนั่น
ดกคักดกแน่
ฮะยอดติ้ว
ผักติ้ว
ครับ นี่แหละครับอาหารที่ผมมักที่สุดครับ
ผักอะไรนะ
ผักติ้วครับ
เอาไปใส่อะไรอะ
ใส่ต้มปลากินกับป่นกันยังไง
แกงเห็ด
ครับงาม
เหรอครับ
ครับลูกติ้วขาวได้นี่ ครับตะกี้ไปเป็นเคยอุบล
โอ้
เพิ่นว่าอั่นโอ้หมอนี่ อันคือจังเป็นตะยูง่ายกินง่ายแท้ว่าซั่น
เออ
เออเพิ่นฮักหักหลังๆมาเพิ่นสร้างบัดนี้
เออ เป็นยังล่ะ
หาแต่ผักติ้วสู่เพิ่นกิน
หาแต่ผักติ้วมาหาแนวอื่นเลยงานนี่ติ
<laughs> ห้านี่เพิ่นสร้าง
เสียงพญายง ยอย่าเราดิ ตัดได้เลยเฮ้ยนะ
อันนี้ผักติ้วแดง
โอ้ติ้วแดงติ้วขาว
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฟ้ากับห้องก็ฟ้า ซิมเบิ่งกันครับพี่น้องซิมลูกสุกมัน นี่ครับ สดจากไร่ สดจากไร่สดจากไร่ ซิมเบิ่งครับ โอ้ยสมหวาน ประโยชน์สูงพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งผักอย่างอื่นนำนะครับ ตุ่มซะอุ ผักติ้ว ติ้วแดงนะครับ ต้นอย่างนั้น ต้นบอกว่าเถอะ สวัสดีค่ะตัวเล็ก กิโน่ กิโน่ก็มาเหรอลูกสวัสดีครับ อยู่กล้องไหนลูก คิดถึงจังเลยไม่เห็นกันนาน
เอารองเท้าให้น้องหน่อย
มา
เฮ้ยเขินกล้อง
ฮะเขินกล้อง
ไหน
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
เอารองเท้าน้องยืนสิ
วันนี้นอนยัง นอนหรือยัง
ครับ
ยังครับ
ยืนก่อนใส่รองเท้าก่อน
สวัสดีลูก หลบโควิดไม่อยู่ทง
เอาพี่ใส่ให้มา
ลูก
ไหน
เอ้ยบ่อืดแต่เอื้อยเอาเนาะ เอ้ย
มาเดินกัน
ลูกไส้ล่ะ ลูกไส้โทน แก้วขันแก้วขันแก้วร้านหน่อยเฮ้ย
ไปไหน
ไปไหนลูก
ไปไหนครับ
ไปดูสวนไหมเก็บผักไหม
ไปไหนครับ
เก็บผักไหม
ดูมอง
ฮะ
ไม่ลงน้ำนะลงน้ำไม่ได้นะ ไปกินมะม่วงหาวมะนาวโห่กันดีกว่าปะ
ดกมากมะม่วงหาว
เดินได้ไหม
โอ้เน่าพี่น้องครับพูดล่ะ สดจากไร่นะครับ เน่าดกครับ ลูกโตโต พี่น้องเบิ่งมะนาวอีก ก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับสำหรับมะนาว ยังบ่จับดอก เบิดเป็นรุ่นไป